อันนี้ซ่องไอ้ร้านฝากอัน
เยอะเลย
ทำบุญที่เป็นบูชานะนะ
อ๋อ
เป็นบูชาปฏิทิน
อ๋อพี่ทิน
ค่ะ
อาจารย์เอาอาจารย์ลองลองลองตู่เลย
บ่ให้อันให้อาจารย์ให้อภรก่อน
อาจารย์ บรวัต โอ้เอาแนวพ่อนเป็นพ่อนกันยังจะลงตู่เนาะ
ค่ะ
ครับลงอย่างไรก็ได้ครับ
แน่แน่แน่สาธุสาธุหูจะไปไผเป็นไผนะ
ค่ะ
โอ้แน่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  หลวงพี่ นึกตัวนี้ด้วย อาจารย์นั่งกันนั่งเลย วรวัฒน์
วรารัตน์
วรารัตน์ พิมพกัน พร้อมด้วยอนาวินศรีสังมันก็มาอีกแล้ววันสองวันก็มาอีกแล
มาทุกวัน้ค่ะ
วพร้อมด้วยคุณโยมศิริณีพิมพกันได้มาทำทำบุญถวายภัตตาหารเพลก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลงปกรักษา ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญพร้อมด้วยอาจารย์วรวรวัฒน์ พิมพกันและก็อาจารย์ศิ ศิริณีพิมพกันและก็ตัวเล็ก อนาวิน ศรีสังนะตาแปลวันนี้มีแก้วนิดหนึ่งเนาะ
ยุงตก
อยู่ไหม
เมื่อวานนี้อุ้มไปเล่น
แบ่งนิดหนึ่งอยู่มันมันเห็นมันเห็นของของแก้มมันหน้าหน้าหน้ากัดมันได้ไปกัดก็พยายาม
ยุงมันตอด เผลอแป๊บเดียวตอดปั๊บเลย
สาธุสาธุสาธุ วันนี้คุณโยมก็ได้ฝากจตุปัจจัยเป็นค่าน้ำ ค่าไฟก็มี คุณโยมปัทมาพระสุขมูลแล้วก็นายกิตติศักดิ์พระสุขมูลและครอบครัว
พยายามตก
ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดมหาวนารามพระรามหลวงจำนวน จำนวน หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะพลังบุญพร้อมด้วยเด็กหญิงเพียวพราวพระสุขมูลได้เป็นพลังบุญวันนี้อานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างในโอกาส
มันบอกว่าเดี๋ยวให้หนูเพิ่มเพิ่มด้วยมันมันจุกมายี่สิบบาท
โอ้สาธุสาธุเป็นพลังบุญนะวันนี้เด็กหญิงแพรวพราวก็เพิ่มพลังบุญด้วยกับ ญาติญาติมีคุณโยมปัทมาพระสุขมูลและก็นายเกียรติศักดิ์พระสุขมูล
แอวา
แล้วก็เพวาพระสุขมูลตัวเล็กลูกคนหลาน
ค่ะ
หลานลูก
ที่เอามาเลี้ยงหลานคน
หลานสาธุสาธุ
ลูกลูกลูกชาย
ลูกชายคุณโยมว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นเรียนปหก
เอ่อว่านโมสามจบนะ
อุ้ยอุ้ยอย่าลง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่านอ่านอาจารย์ว่าก็ได้ก็ได้
มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวง อุทิศแต่ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ในการถวายครั้งนี้ ขออาราธนาหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษาพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติญาติทั้งหลายมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
สาธุคำพูดคำพูดนะอาจารย์วรารัตน์ พร้อมด้วยอาจารย์ศินีศิริณีพิมพ์ประกันและก็ตัวเลขด้วยนะตัวเลขนี้ขยันมาทำบุญเพื่อพระบุญตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบเลย
เนี่ยอาจารย์
ทำมาตลอดเลย
เนี่ยอาจารย์
เมียนครับเมียนครับผมมาเป็นประจำด้วย
ค่ะหมู่บ้านก็มาบ่
เด็กชายอนาวินศรีสังหน้าตาแป๋วเลยสาธุสาธุ